เอวดีก่อนแล้วเต้นด้วย เอวยังไม่พร้อม เอาเร็วเร็วซ้ายซ้ายโอ้
อ่าสะบัดแรง
นี่ทาน้ำร้อนลวกลวกเออนั่นแหละทาน้ำร้อนลวก
ๆเก่งมากเลย
ขอเมลอนเมลอนหน่อย <laughs> เออเอาเมลอนดิเมลอนเลย โอ้โหโอ้โห
เต้นไปเลย
เต้นไปลูกอย่าเหยียบพระอาจารย์ก็พอ นี่นี่นี่เอาเมลอนเมลอนอีกรอบหนึ่ง เออ โอ้โหโอ้โห ถ้าเต้นกับเพลงมันไม่เข้ากันว่ะ อันนี้ท่าอะไรท่าตบยุง
อ่าเต้นด้วยเต้น
เอาเอาจบเพลงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเอาเมลอนละกัน ทำท่าไก่ เออ ไก่โดนเสียบตูดย่างเนี่ย ช้าช้า ครับ เออ ทำท่าไก่ดิ ไก่โดนเสียบตูด <laughs>